อ้าวสวัสดีครับ มาถึงหน้างานแล้วครับผม นี่นี่ดู เต็มเลยครับ เอามาดูอาการครับผม นี่คันนี้ กระทะแตกกระทะฉีกจะได้เปลี่ยนกระทะนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คยางในรั่วไม่รั่ว อ้าวพร้อมแล้วรับชมกันเลย เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามครับ เผื่อมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ได้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับ